ไม่พบกัน1สัปดาห์สบายดีกันไหม
สบายดีไหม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 
พร้อมที่จะดูการ์ตูนหรือยังครับ
น่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปชมการ์ตูนกันเลย
ไม่ว่า เดี๋ยวก่อนจะไปอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะหลังจบการ์ตูนนะ พี่นัททำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเป็นพนักงานสายการบินแห่งหนึ่ง
พี่แนนนะคะก็ ทำหน้าที่ด้านการพัฒนาบุคลากรของสายการเงินการธนาคารค่ะ
โฆษณาว่ารับพิธีกรรายการการ์ตูนเราก็สนใจชอบการ์ตูนอยู่แล้วก็เลยลองสมัครดูจริงๆเป็นคนที่อายแต่เป็นเด็กกิจกรรมมาหลายครั้งมากมาช่วงแรกอ่ะมาเสร็จปุ๊บหายไปเลยเป็นเกือบปีอ่ะแล้วเขาถึงจะเรียกกลับมาใหม่ที่เรามาเทสหน้ากล้องกันเนี่ยเราจะต้องส่งเทปเนี้ยไปให้ดิสนีย์ที่ต่างประเทศได้ดู
เคมีเราบังเอิญเข้ากัน <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เราจะได้ดูการ์ตูนก่อนน้องๆนี่เพราะว่าเราจะต้องเอาคอนเทนต์ในการ์ตูนมาเขียนสคริปต์กันเองถ้าเราแบบเคมีไม่เข้ากันตั้งแต่ต้นเราก็จะทำงานด้วยกันลำบากแต่ที่เผอิญแบบมันก็คลิกพอดี
รายการที่มีพิธีกรมาคั่นรายการแล้วก็มาสรุปบทสรุปของการ์ตูนมาสรุปเนื้อหามาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยมีกิจกรรมมีอะไรเยอะแยะมากมายในรายการเนี่ยในประเทศไทยยังไม่มี
ความแปลกใหม่อาจจะไม่เคยเห็นว่าก่อนจะได้ดูการ์ตูนก็มีคนมาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเราบอกว่าน้องๆต้องดื่มนมกันนะคะเพราะว่านมดีต่อสุขภาพหลายคนก็ไปดื่มนมคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาแบบว่าโอ้ยเนี่ยขอบคุณแบบพี่นัทพี่แนนมากเลยที่แบบว่าทำให้ลูกเขาดื่มนมได้หรือในบางเช้าที่เราเปิดรายการมาเราก็จะบอกว่าเช้านี้แปรงฟันกันหรือยังคะทุกเช้าจะต้องแปรงฟันนะคะไม่อย่างนั้นฟันจะผุใครยังไม่ได้แปรงฟันรีบไปแปรงฟันเลยค่ะเชื่อไหมว่าหลังจอเขาไปแปรงฟันจริงๆว่าเราก็เหมือนพี่สาวเขาเหมือนพี่ชายเขาเหมือนเป็นเพื่อนเขาที่แบบว่าสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยน
สิ่งในรายการเนี่ยมันก็จะมีช่วงตอบจดหมายมันเลยทำให้เราเหมือนเป็นการสื่อสารระหว่างน้องๆทางบ้านกับเราช่วงนั้นก็คือยังเป็นยุคอนาล็อกอยู่คือต้องเขียนจดหมายมาคุยกันเราก็รับรู้ความรู้สึกของน้องๆน้องๆอยากทำอะไรน้องๆอยากให้เราทำอะไรอยากรู้อะไรถามอะไรเรามาเราก็ตอบจดหมายน้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนเป็นการร่วมสนุกระหว่างเรากับน้องๆ
น้องๆอาจจะอยากเขียนจดหมายมาหาพี่นัทพี่แนนแต่ว่าอาจจะยังแบบเอ๊ะแล้วจะส่งจดหมายยังไงคุณครูเขียนมาให้ก็มีเขียนมาว่าแบบเนี่ยน้องจากโรงเรียนนี้มีน้องคนไหนบ้างชื่ออะไรบ้างอยากจะถามพี่แนนดังต่อไปนี้น้อง
ใช่ มี
A อยากถามว่าน้อง B อยากถามว่าอย่างเงี้ยแล้วพี่แนนก็ไล่ตอบทีละคน
ส่วนใหญ่ก็จะวาดรูปมาอวดกันน่ะเราไม่ได้แบบว่า มีกิจกรรมการวาดรูปแข่งนะแต่ว่าน้องๆเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะโชว์เราก็มา
อันที่ประทับใจส่วนใหญ่อะค่ะเวลาเขาไปเจอเราข้างนอกเขาถ่ายรูปเราแล้วเขาก็ส่งกลับเข้ามาในรายการว่าแบบจำได้ไหมคะวันนั้นที่เราไปดูหนังด้วยกันเนี่ยหนูถ่ายรูปคู่กับพี่แนนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านจดหมายแล้วเราก็ตกใจว่ารูปเรานี่เราไม่คิดว่าเขาจะส่งมาให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแถวเนี้ยชิปกับเดลครับชิปกับเดลชิปกับเดลมีสองพี่น้องขายของในคลองเราเริ่มทำรายการอ่ะตอนนั้นมี2เรื่องก็คือน่าจะชื่อขบวนการดักเทลกับเรื่องนี้แล้วก็เรื่องชิปกับเดลเนี่ยครับชอบมากเลยเพราะว่า2คนนี้จะมี
ดัก
character ที่แบบแตกต่างกันมากตัวชิปเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ส่วนเดลก็จะเหมือนเด็กงองแงเป็นเพื่อนกันคนนี้จะงองแงคนนี้ก็ต้องมาแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูแล้วสนุกแล้วก็ชอบมาก
ของพี่แนนชอบมินนี่เมาส์ค่ะคือเหมือนกับว่าเรารู้จักเขามาตั้งแต่เด็กอะเราเห็นเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นผู้หญิงมินนี่เมาส์ก็เป็นผู้หญิงมันก็จะดูแบบหวานๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัวการ์ตูนหลักของดิสนีย์เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับเขาเราก็จะประทับใจกับเขาตั้งแต่แบบรู้จักเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แนนก็เลยชื่นชอบมินนี่เมาส์เป็นพิเศษ
นางเงือกแน่ รู้สึกใจหายเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นรายการที่เราสองคนนัดกันแน่เนี่ยเริ่มต้นมาเป็นพิธีกรด้วยกันและเป็นรายการที่ทำให้คนทั่วๆไปรู้จักพี่นัทซึ่งถ้าไม่มีรายการนี้พี่นัทก็คือเด็กธรรมดาคนนึง
พี่นัทกับพี่แนนก็คือเป็นพิธีกรตั้งแต่รุ่นแรกแล้วก็ทำมาประมาณ12ปีใช่ไหมคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยรายการ ดิสนีย์คลับ 29 ปีละ 29 ปีที่ผ่านมามันคือแบบเราอยู่กับครอบครัวของเรามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงวันนี้ปุ๊บก็มันก็จะมีใจหายว่าแบบเราอาจจะไม่ได้แบบได้เจอกันทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ